ไปนะฮะหรือว่าก็กลายเป็นเหมือนกับว่าอากงมีความจริงก็ไม่ได้เป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็คือเป็นคนแก่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยอยู่ๆก็โดนตกเป็นเหยื่อในกรณีนี้ไปเนี่ย พวกเราคนเสื้อแดงมาจัดงานเนี่ยกลายเป็นว่าไปทำให้แกเป็น เรื่องการเมืองไป อันนี้พูดจริงๆเลยนะฮะใจผมเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีคนอื่นมาจัดเนี่ย ผมก็ว่าดีนะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานผมเอ่ยชื่อคนอย่างพวกคุณอนันต์ปันยารชุนอะไรเงี้ยนะฮะ คุณคณิต ณ นครอะไรเงี้ยนะฮะหรือบรรดา ผู้ดีคนใหญ่คนโตทั้งหลายในบ้านเมืองคือไม่ต้องเอาถึงขนาดงานน้องโบอะไรนี้ก็ได้นะฮะคือเอาแค่งานระดับแบบนี้ก็ได้ ประเด็นก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีคนอื่นมาทำนะฮะก็คือว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ต่อให้ใจลึกๆเนี่ยเขารู้ว่ากรณีอากงเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมยังไงเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเอ่ยปากนะฮะนี่คือประเด็นที่ผมพูด ในการพูดเมื่อวานนี้ว่าคนเหล่านี้พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาไม่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมพอที่จะออกมาว่าอากงเนี่ยตกเป็นเหยื่ออากงบริสุทธิ์นะฮะก็มีแต่คนเสื้อแดงด้วยกันเองเนี่ยนะโดยเฉพาะคนเสื้อแดงตัวเล็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยของเสื้อแดงเนี่ยนะฮะผมไม่อยากจะแซวนปชอีกนะฮะวันนี้นะฮะเกรงใจ แต่ว่าเราก็รู้กันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย กรณีอากงเนี่ยมันเริ่มจากปฏิกิริยาของคนเสื้อแดงระดับธรรมดาธรรมดาทั้งนั้นเลยเนี่ยคือด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธนะฮะ คนระดับที่ดังๆทั้งหลายอาจจะมาร่วมทีหลังหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ย คือ กรณีอย่างนี้เนี่ยแล้วทางครอบครัวคุณอากงเองเนี่ยเขาก็เห็นว่าคนเสื้อแดงทั้งหลายแหล่เนี่ยมีน้ำใจกับเขานะฮะเขาก็ยินดีจะรับน้ำใจนั้น การที่มันมีการจัดงานออกมาอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นความผิดของคนจัดนะฮะหรือไม่ได้เป็นความจงใจนะฮะแต่มันมาจากการที่ว่าสภาพมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะคือบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย มันไม่มีคนบรรดาคนผู้ดีทั้งหลายแหล่นะฮะบรรดาคนที่ มีหน้ามีตาทั้งหลายแหล่ในสังคมเนี่ยที่ควรจะรู้ดีว่ากรณีอากงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมอย่างมากเลยเนี่ยอย่างที่ผมพูดเมื่อวานว่าถ้าศาลตัดสินไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนส่งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะตัดสินว่าผิดได้เลยเนี่ยนะฮะนี่เป็นการผิดหลักการทางกฎหมายพื้นๆเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการห้ามประกันด้วยเหตุผลที่ว่าอากงเนี่ยจะหนีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้บรรดาคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเนี่ยคนที่มีฐานะทางสังคมทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาไม่ยอมออกมานะฮะไม่ยอมออกมาแสดงความรับผิดชอบไม่ยอมออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจอากงเลยเนี่ย ต้องปล่อยให้คนตัวเล็กๆคนเสื้อแดงธรรมดาธรรมดากลุ่มเสื้อแดงเล็กน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ยมาแสดงปฏิกิริยามารับเป็นเจ้าภาพให้ท่านไม่รู้จักอากงเลยนะฮะท่านไม่รู้ว่าอากงเนี่ยไม่ใช่เสื้อแดงนะฮะบางคนบอกอากงเนี่ยจงรักภักดีจะตายเป็นเสื้อเหลืองอะไรด้วยซ้ำเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะฮะประเด็นที่คนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อแดงเล็กๆน้อยๆทั้งหลายแหล่มา จัดงานอากงในขณะนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเห็นอกเห็นใจแล้วเขาทนไม่ได้กับที่เห็นความอยุติธรรมที่อากงได้รับนะฮะโดยเฉพาะในคดี112เนี่ยซึ่งมีคนเสื้อแดงจำนวนมากเนี่ยโดน กล่าวหาในคดีนี้อยู่ เพราะฉะนั้นกรณีอากงเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันสะท้อนให้เห็น สิ่งที่ผมพูดเมื่อวานนี้ว่าเป็นความน่าเศร้าของสังคมไทยอ่ะที่ว่า คนในโดยเฉพาะคนที่มีหน้ามีตาคนที่มีฐานะทางสังคมเนี่ยเรื่องพื้นๆที่ว่าควรจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องคำนึงว่านี่เป็นเรื่องการเมืองอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆเลยเนี่ยคือชายแก่คนหนึ่งเนี่ยถูกความอยุติธรรมเล่นงานอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าในทางการเมืองคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณควรจะออกมาพูดคุณควรจะออกมาคัดค้านคุณควรจะออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจ แต่สังคมประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะในหลายปีที่ผ่านมาเพราะนั้นอากงก็เลยมาลงเอยที่ว่ากลายเป็นคนที่คนเสื้อแดงที่รักความยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยคนเห็น สิ่งที่ทำกับอากงไม่ได้ก็เลยมาร่วมกันจัดงานให้อากงนะฮะ อันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆหลายคนที่อาจจะรู้สึกติดอกติดใจว่ามีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยลองคิดให้ดีๆว่าปัญหาจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ว่าสังคมไทยเนี่ยมันมาถึงสภาวะอย่างนี้แล้วว่าเรื่องที่ ควรจะ คือ เรื่องที่ควรจะรู้แน่ๆเนี่ยว่ามันอะไรคือความผิดความถูกเนี่ย ตอนนี้มันก็ไม่มีใครกล้าออกมาแสดงความรับผิดชอบไม่มีใครกล้าออกมา แสดงให้เห็นว่ามีคุณธรรมเหลืออยู่เลยนะฮะผมอยากจะฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือด้วยครับ